การออกแบบ Super Elevation อย่างเร่งด่วน แต่ได้ผลงานขั้นเทพ ในตอนก่อนหน้านั้นนะครับ ผมพูดถึงการออกแบบ Super Elevation เนี่ย อาจจะอาจจะละเอียดไปหน่อยนะครับ เอ่อ เกรงว่าหลายคนอาจจะสับสน คราวนี้ผมจะมาสรุปให้สั้นๆนะครับ ก็เข้าไปที่รายการ Super นี่นะครับ ออพอเข้าไปในรายการ Super เนี่ย แนวแปลนออกแบบนะครับ ก็จะถูก ลิงก์เข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับโครงการนี้เนี่ยออกแบบเสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะสังเกตเห็นว่าข้างล่างนี้นะครับ เรียกว่า <coughs> cross fall profile นะครับ อันนี้ออกแบบเสร็จก็จะมี cross fall profile อันนี้ผม new เดี๋ยวผมจะทำใหม่หมดเลยนะครับ ผม new ลบข้อมูลที่ออกแบบ Super ออกให้หมด ยืนยัน นะครับ อันนี้ซูมรูปให้ใหญ่ๆหน่อย อันนี้เป็น scroll bar เอาไว้เลื่อนตำแหน่งของ พี ไอ นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา วิธีการเริ่มเลยนะครับ ผมจะออกแบบ Super Elevation ด้วยวิธีการอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับ ขั้นแรกก็ไปที่ Criteria นี่คลิก แล้วเลือกสูตรนะครับ ระหว่างสองสูตรนี้ ซึ่งปกติสูตรนี้นะครับ เป็นสูตร Conservative นะครับ ซึ่ง บ้านเราก็ยังใช้กันอยู่นะครับ สูตรง่ายๆ สมมุติเลือกอันนี้ ถ้าเลือกอันนี้ อันนี้นะครับ โปรแกรมเลือกเป็นวิธีของ AASHTO นะครับ เราก็เปลี่ยน สมมุติเราต้องการใช้วิธี Conservative เราก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ อีกนิดนึง เราก็มาเลือกซิว่า เราจะ widen วิธีไหนดีนะครับ คือจะขยายขอบทางวิธีไหนดี ซึ่งโปรแกรมตั้งไว้เป็นวิธีของ AASHTO ซึ่งก็เหมาะสมแล้วนะครับ ดีแล้ว นะครับ โอเค คราวนี้เราก็พร้อมที่จะออกแบบละ ก็มาที่คำสั่ง Auto Design นี่คลิกแล้วก็ยืนยัน นะครับ โปรแกรมก็ออกแบบให้อย่างอัตโนมัติพร้อมเขียน Cross Fall Profile ไว้ที่ด้านล่างนี่นะครับ อย่างสวยงามทีเดียว คราวนี้เรายังเหลือหน้าที่อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือขณะนี้เนี่ย ถ้าเราเลื่อนไปที่ พี ไอ ต่างๆนะครับ ก็จะเห็น speed นะครับ speed ของแต่ละโค้ง ซึ่งโปรแกรมเนี่ยได้ออกแบบ speed ไว้สูงสุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับ ทุกตัวเลยจะมี speed สูงสุดหมดนะครับ คราวนี้หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือมาดูซิว่า speed design ตัวนี้ก็เรียก design speed แหละ design speed เนี่ยนะครับของโค้งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ควรจะแตกต่างกันเกิน ยี่สิบ หรือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็มาไล่ดูตั้งแต่โค้งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเป็นต้นไป วิธีการไล่ดูเนี่ยเราก็มาดูในนี้มันจะง่ายนะครับ ดูใน Cross Fall Profile อันนี้นี่นะครับเราจะเห็น speed อันนี้ สามสิบห้า อันนี้ สี่สิบ เราก็ได้ไล่ดูซิว่าตัวที่ใกล้ๆกันแล้ว speed ต่างกันเยอะๆ เราก็ปรับ เดี๋ยวผมจะลองลองไล่ดูนะครับ อันนี้ สามสิบ อันนี้ครับ สมมุติอันนี้ใกล้กันนะครับ เราคิดว่ามันใกล้กัน แต่ถ้ามันห่างกันเราก็ไม่ต้องปรับนะครับ อันนี้ยืดยืดสเกลซะหน่อยนะครับ ยืดสเกลนี้นะครับ เราเมื่อกี้อันนี้นะครับ พี ไอ เบอร์ สิบเอ็ด เนี่ยเราเราก็ปรับลดลงมา เราอย่าไปปรับตัวนี้เพิ่มนะครับ เพราะโปรแกรมเนี่ยเขาออกแบบไว้ speed สูงสุดแล้วไม่เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ต้องไปลดตัวสูงลงมานะครับ เราก็ไปที่เบอร์ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ เข้ามาตรงนี้นี่นะครับ นี่เบอร์หนึ่งอยู่ เราก็เลื่อนไปเบอร์ สิบเอ็ด ถึงเบอร์ สิบเอ็ด แล้วนะครับ สิบเอ็ด ตัวนี้ Design Speed ขนาดนี้ก็ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมครับ ตรงกันในรูปนี้นะครับ ข้างๆมัน สามสิบห้า เราก็ตีซะ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ นะครับ หรือ หกสิบห้า ก็ยังได้นะครับ คือต่างกัน สามสิบ เอา ห้าสิบห้า แล้วกันนะครับ Design Speed ห้าสิบห้า แล้วเราก็ Enter นะครับ ทุกอย่างก็จะอัตโนมัติเปลี่ยนไปหมดนะครับ เสร็จนะครับ เราก็ไล่ดูเนี่ยนะครับ ข้างล่างเนี่ย เราก็ไล่ดูคลิกไปไล่ดูตัวอื่น ที่ใกล้กันแล้วมี speed ตัวไหนที่มันแตกต่างกันมาก เราก็ปรับลดตัวสูงลงมานะครับ อย่าให้เกิน ยี่สิบ หรือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เป็นอันว่าจบ มีแค่นี้เองครับ ตั้ง criteria Auto Design แล้วมาปรับ Design Speed จบครับ มีแค่นี้ครับ แล้วเราก็ Save as Project Name แค่นี้นะครับ